สบายดีเบิดสุผู้สุคนเนาะ มื้อนี้กะมาทอดแมงจิหล่อพี่น้อง หรือว่าเอามาขั่วเนาะ ขั่วกะบ่มีหยังใส่หลายเนาะพี่น้อง มีแต่เกลือกับแป้งนัวเนาะ ใส่แค่สองอย่างเนาะ ใส่หลายมันกะบ่แซ่บ แล้วกะมีหน่อไม้ต้มนำพี่น้อง หน่อไร่ จ้ำแจ่วเนาะ ซื้อมาแต่ตลาดเนาะพี่น้อง แม่ย่าเพิ่นไปตลาดเนาะ เพิ่นซื้อมาหลายเติบเลยพี่น้อง ซื้อมาแต่ว่าเขาใส่ให้เรียบร้อยเนาะ ใส่ขี้แล้วก็ติดปีกมันเนาะพี่น้อง มาเฮือนเฮาแค่เอามาใส่หม้อแล้วก็ขั่วเนาะ เพราะว่าถ้าว่าเอาตัวเป็นมา บ่าวเตียงทองเพิ่นบ่ให้ฆ่าเนาะ บ่ให้ฆ่าสัตว์นะพี่น้อง ต้องซื้อแบบมันตายแล้วจั่งมากินได้เนาะ แต่ว่าเพิ่นเห็นอันยังบ่ตายแม่นบ่ได้กินนะพี่น้อง เอาซื้อมากะได้ปล่อยคือเก่าเนาะ ตัวที่มันบ่ตายนะ ต้องรอให้มันตายจั่งกิน ตอนนี้กะน้ำเริ่มแห้งแล้วพี่น้อง ก็น่าจะสุกแล้วเนาะ เฮาขั่วแต่โดนแล้ว ตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยจ้า มาเด้อ มาเด้อ กินนำกันจ้า ว่าตอนแรกว่าสิทอดเอาเนาะ แม่ย่าเพิ่นบ่กินน้ำมันนะพี่น้อง เอาแค่ขั่วแล้วก็ใส่น้ำเปล่าเนาะ ถ้าทอดนั่นคือสิแซ่บแบบกรอบๆ เพิ่นผิดพยาธิเพิ่นเนาะ เพิ่นเป็นกินพวกมันๆหลายแหละ ความดันขึ้นเนาะพี่น้อง เอาแค่ใส่น้ำอย่างเดียว ตอนนี้กะมาปิ้งเนื้อแดดเดียวเนาะพี่น้อง แต่ว่ามันเป็นเนื้อบ่คือหมูเนาะ หมูพี่น้อง หมูแดดเดียว ปิ้งซี้นหมูแห้งเพิ่มเนาะ เริ่มสิสุกแล้ว ใช้ไม้ตอกเนาะพี่น้อง ตอกที่มัดมันใหม่เนาะ อาหารบ้านๆ เนาะพี่น้อง มา มาจ้า มาเด้อ กินนำกันจ้า